ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเดินชมกันต่อนะคะสำหรับงาน Bangkok International MOTOR SHOW ครั้งที่ สี่สิบสี่ ไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะ
ได้ครับ
มาที่บูธของ Porsche นะคะ จะเห็นเลยว่ารถยนต์นั้นหลากหลายสีสันเข้ากับธีมงานค่ะ Colorful Experience ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยนะครับ จริงๆ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรียกว่าพิเศษมากสำหรับ Porsche ประเทศไทย เพราะเป็นปีครบรอบ สามสิบ ปี เราเลยได้คิดนิยามแล้วก็แคมเปญขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า Dreams in Colors ในบูธของเราปีนี้นะครับ เรามีรถเรียกว่ามากที่สุดที่เราเคยมี แต่ถ้าเผื่อดูที่บูธของเรานะครับ เราจะมีรถหลากหลายสีมาก รถคันแรกที่เราได้นำเข้ามาในประเทศไทยที่เป็นสีนี้นะครับ เป็นสีนี้เป็นสีเปิดใหม่นะครับ แล้วก็อยู่ในรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ รุ่นอย่าง เจ็ดหนึ่งแปด Spider ที่เป็นสี Racing Yellow Macan Papaya Metallic คือการที่เราได้เป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche แล้วนะครับ เราก็อยากจะโดดเด่นบนท้องถนน สีภายนอกของตัวรถเนี่ยช่วยเราได้
มาที่รถบนเวทีกันบ้างค่ะ รถยนต์พระเอกเลยของปีนี้คืออะไรคะ
ครับผมคือ ไนน์อีเลฟเว่น Carrera จี ที เอส thirty years Porsche Thailand Edition ชื่อยาวนิดนึงนะครับ แต่ที่สำคัญคือตรงที่เขียนว่า Porsche Thailand Edition เราได้ collaborate กับ Department ใน Porsche นะครับ ที่เรียกว่า Porsche Exclusive Manufacturer Department เนี้ยเขาจะ customize รถตามที่เราฝันไว้นะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้วเราได้เดินทางไปคุยกับทาง Porsche บอกว่าผมมีความฝัน ผมมีความฝันที่อยากจะสร้าง Porsche Thailand Edition ขึ้นมา เพื่อตอบสนองแฟน ๆ ของเราในประเทศไทย เราอยากจะสร้างรถขึ้นมา สามสิบ คันนะครับ และเป็นรุ่นที่unique และที่ขายแค่ในประเทศไทยนะครับโปรเจกต์นี้นะครับใช้เวลาวางแผนมาเนี่ยนะครับสองปีเต็มๆ วันนี้นะครับเราได้นำรถที่เรียกว่าเป็น Inspiration Car มาเปิดตัวในงาน MOTOR SHOW นะครับให้ทุกคนได้เห็น วัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยนะครับเราจะมี สีที่ผูกไว้กับทุกวันของอาทิตย์ คือรถรุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกแค่ เจ็ด สีเท่านั้นตามวัน ส่วนตัวรถเองเนี่ยนะครับก็จะมี elements อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ด้านหลังของตัวรถเนี่ยนะครับจะเป็น subtle hint ถึงธงชาติของประเทศไทย ข้าง ๆ รถก็จะมี badge ที่เขียนว่า สามสิบ ปี Porsche Thailand Edition ภายในรถนะครับเราจะเห็น outline ของประเทศไทยปักอยู่ตรงหัวหมอนนะครับและจะมี element อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่เรียกว่าพิเศษมากที่อยู่ในตัวรถ อยากจะชักชวนนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยให้เข้ามาที่บูธของเรานะครับเพื่อมาชมรถคันนี้ แต่ไฮไลท์ที่เด็ดสุดคือรถคันนี้เนี่ยที่เราเรียกว่า Inspiration Car เพราะว่าเราเอาทั้ง เจ็ด สีรวมอยู่ในรถคันเดียว
แต่จะมีแค่ สามสิบ คันถูกไหมคะ
มีแค่สามสิบ คัน สามสิบ คันครับผม
คันละ เท่าไหร่คะ บอกได้ไหมคะ
ราคาเริ่มต้นที่ สิบแปดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ
อ่ะนอกจากคันนี้แล้วเนี่ย คันอื่นๆค่ะ คันไหนขายดีรุ่นไหนคะคุณมาร์ค
โอเค รุ่นที่ขายดีที่สุดของเราเลยนะครับ คือ Porsche Cayenne e-Hybrid นะครับ ทั้งรุ่น เอส ยู วี แล้วก็รุ่น Coupe รถรุ่นนี้เนี่ยนะครับยอดจำหน่ายของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัดส่วนที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เร็วๆนี้นะครับจะมีรุ่น Facelift ออกมานะครับ ก็เลยอยากชักชวนทุกคนนะครับให้เข้ามาจองรถไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถ Porsche เนี่ยมีdemand ที่ค่อนข้างสูง ถ้าเผื่อเราอยากจะรอก่อนบนท้องถนนเนี่ยนะครับก็ต้องเข้ามาในงานนี้นะครับแล้วก็เข้ามาจอง Cayenne ตัวใหม่นะครับ
ค่ะอ้าวเพราะฉะนั้นใครสนใจก็มาที่บูธของ Porsche ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณมาร์ค
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สำหรับ Mercedes-Benz นะคะ หลายคนรอคอยก็คือรุ่นนี้เลยล่ะค่ะ อี คิว บี มาสดๆ
ครับ
ร้อนๆ เพื่องานนี้เลยนะคะ Bangkok International Motor Show จุดเด่นมีอะไรบ้างคะพี่ดอม
จุดเด่นก็คือนี่คือรถ Compact เอส ยู วี ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์นอกจากตัวรถเขาเองแล้วเนี่ยราคา ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามล้านสองหมื่น บาท
ค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยจะแอบนินทาว่า Mercedes-Benz เนี่ยถ้าตั้งราคาได้ดีขนาดนี้ตัดออปชันแน่ ๆ ชื่อเต็มของเขาคือ อี คิว บี สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Line คือภายนอกได้ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี หมด ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นล้อของ เอ เอ็ม จี หลังคาเป็น Panoramic Glass Roof ฝาท้ายก็ให้ไฟฟ้า
ค่ะ ครบทุกอย่าง
ครับ
อะไรที่คุณคิดว่ารถรุ่นเล็กอาจจะไม่มีให้ เขาให้หมดเลยอ้าวทีนี้ไปรุ่นอื่น
ให้ครบ
ๆ บ้างค่ะพี่ดอม มีรุ่นไหนอีกคะ
รุ่นอื่น ๆ จริง ๆ แล้วเนี่ย เราเอามาครบทุกแบรนด์ทุก line up ของเราเลย รถไฟฟ้าก็มีทั้ง อี คิว บี อี คิว เอส นะครับ รถในกลุ่ม Plug-in ก็มีครบตั้งแต่ C Class E Class S Class หรือในกลุ่มที่เป็น เอส ยู วี แล้วที่เป็นไฮไลท์อยู่อีกด้านหนึ่งของบูธก็คือเรียกว่าเป็นตำนานก็คือ G Class G Class ที่เอามาเนี่ยเป็น G Class Model Year สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ตกแต่งแบบ G Manufacture คือมีdetail อะไรเยอะแยะมาก แล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะของ G Class ที่จะเป็นเครื่องน้ำมันเครื่องสันดาปนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าอันนี้ต้องเก็บแล้ว
ค่ะเอาโปรโมชั่นบ้างดีกว่า อยากเป็นเจ้าของบ้าง มีอะไรบ้างคะ
เป็นเจ้าของเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่รุ่นเล็กสุดเลยอย่าง A Class นะครับ ก็มีโปรโมชั่นที่ถ้าใช้ภาษาชาวบ้านเรียกว่าลดแลกแจกแถมกันมีนะครับ รุ่นที่เราไม่โกหกกันก็คือ จี แอล ซี หลายคนเห็นข่าวแล้วล่ะว่าเมืองนอกมีการเปิดตัวเจ้า จี แอล ซี โฉมใหม่ แปลว่าอันเนี้ยเป็นปลายรุ่นและของ จี แอล ซี แต่ถามว่ารถปลายรุ่นมันคือ Best Buy แหละ ไม่ว่าจะเป็น Financial Offer ที่เขาให้นะครับ มี เอ็ม บี เอส พี ก็คือเรื่องของ Service Package เนี่ยให้นานถึง แปด ปี มีประกันมีอะไรด้วย แล้วก็ยังมีแคมเปญสำหรับรุ่นที่เป็น E-Class เราก็มีให้ เพราะนั้นก็อยากให้แวะมากันสักนิดหนึ่ง ปีนี้เราอยู่ที่บูธ เอ สิบเก้า มีการย้ายสถานที่นิดนึงครับ
เอ สิบเก้า นะคะ Mercedes-Benz นะคะ
ครับผม
หลากหลายตรงตามความต้องการของคุณอย่างแน่นอน มาดูได้ที่บูธค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ